ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผมเป็นผู้นำนะครับ ผมไม่เจรจาครับ ผมจะสั่งเฉียบขาดเด็ดขาดรวดเร็วรุนแรงแล้วก็เห็นผลทันตา ว้าแดงจะถอยไหม จีนไม่ต้องการจะให้ว้าแดงทำแบบนั้นกับไทยนะครับ ว้าแดงต้องสูญเสียอย่างหนักแน่นอน ไอ้กบอยู่ในกะลาเนี่ย ยังไม่เห็นดวงจันทร์ไม่เห็นดวงอาทิตย์ไม่เห็นพระจันทร์ต่างๆ ไม่เห็นดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า ทำเบ่ง ก็เป็นเรื่องที่กองทัพไทยจะจัดการในเฉียบขาดเด็ดขาดและรุนแรงรวดเร็วนะครับ ทำให้ว้าแดงเห็นว่าศักยภาพของกองทัพไทยเนี่ย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของผมนะครับ ช่องผมทำหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ Vlog นะครับ แล้วก็ พูดคุยเกี่ยวกับกระแสสื่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้ของผมนะครับจะอยู่ในพูดคุยเกี่ยวกับกระแสสื่อนะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องนะครับ ผมแยก playlist แยกหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจฟังเรื่องไหนก็สามารถเข้าไปดูที่ playlist ได้นะครับ คลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปของพี่บัณฑิตคำสีเมืองนะครับ ซึ่งพี่บัณฑิตเนี่ย พูดคลิปนี้ไว้นะครับ ก่อนวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ซึ่งมีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ ผมก็เลยอยากหยิบยกมาคุยหน่อยนะครับ ใครไม่เคยฟังนะครับ ก็สามารถแบบเข้ามาฟังคลิปของพี่บัณฑิตพร้อมกันได้เนาะ โอเคครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบพี่บัณฑิตคำสีเมืองนะครับ เวลาพี่เขาเล่าเรื่องนะครับ คือมันมากนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับคลิปผมนะครับลงคลิปของพี่กรกฎเกตแก้วไว้นะครับ ต้อง ขออนุญาตนำเรื่องราวมาแชร์นะครับ มานำเสนอนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของพี่บัณฑิตคำสีเมืองพูดไว้ก่อนวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ก็มีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ผมว่า หลายมุมมองนะครับ พี่บัณฑิตคำสีเมืองก็วิเคราะห์ได้เฉียบขาดเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไทยเรานะครับ ใช้วิธีการที่อ่อนโยนไปนะครับ ใช้วิธีการเจรจาทางการทูตนะครับ ซึ่งพี่บัณฑิตคำสีเมืองเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังคลิปเนาะ พี่บัณฑิตนะครับเขาก็บอกไว้นะครับว่าถ้าเป็นเขานะครับเขาไม่เจรจานะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าว้าแดงเนี่ยนะครับ เจตนาเขาคืออะไรนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเขาเองนะครับเขาจะใช้วิธีการรุกแบบเฉียบขาดและรุนแรงนะครับ เรื่องว้าแดงนะครับ ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พี่บัณฑิตบอกไว้ว่า จีนเลี้ยงไว้นะครับ แต่ว่าจีนนะครับ เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับว้าแดงนะครับ ที่แบบมาเหิมเกิมนะครับ มากำเริบกับทางไทยเองเนาะ เพราะว่า ผมเองนะครับ ผมเองก็เชื่อว่านะครับ ไทยกับจีนนะครับ เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในเรื่องทางการค้าอยู่เนาะ จีนนะครับ อาจจะต้องปรามเรื่องนี้กับว้าแดงหน่อยนะครับ ซึ่งทางว้าแดงจะทำตามไหมก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องพม่านะครับ รู้ไหมนะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมของว้าแดงนะครับ คือพม่าเขารู้นะครับ แต่ว่าพม่าเขาก็ไม่กล้าเนาะ เรื่องนี้นะครับ พี่บัณฑิตก็ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ไว้เช่นกันเนาะ คือบอกแบบนี้นะครับ เหตุผลที่พม่าเขาไม่กล้าเนาะ ผมเองก็คิดไว้นะครับว่า ว่าพม่าที่เขาไม่กล้ากับว้าแดงนะครับ เพราะว่าว้าแดงเขามีจีนหนุนหลังอยู่นะครับ จีนเลี้ยงไว้เนาะ ก็ไม่กล้าไปอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพี่บัณฑิตพูดไว้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับจีนนะครับ เกี่ยวกับพม่า เกี่ยวกับว้าแดงเนาะ เดี๋ยวฟังมาถึงตอนนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ว่าพี่บัณฑิตคำสีเมืองคือใครนะครับ พี่บัณฑิตคำสีเมืองนะครับ เป็นอดีตนักรบนะครับ นักรบทหารพรานเลยก็ว่าได้นะครับ ของค่ายปักธงชัยนะครับ คือเรื่องใจนี้คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือแกใจมากนะครับ เรื่องเล่ามากมายใน YouTube สามารถย้อนกลับไปหาดูไปหาฟังได้นะครับ คลิปแกเยอะมากนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนำคลิปนี้จากพี่บัณฑิตนะครับ มานำเสนอนะครับ มาแชร์ต่อนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชม เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ
กองกำลังว้าแดงเนี่ย เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการ ในพื้นที่ของไทย จำนวนหลายจุดจำนวนหลายแห่งนะครับ ซึ่งไทยก็ ใช้วิธี เขาเรียกว่าอ่อนโยนนะครับ ปฏิบัติการอย่างละมุมละม่อมโดยอาศัย เจรจาทางการทูตนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมเป็นผู้นำนะครับ ผมไม่เจรจาครับ ผมจะใช้วิธีการคือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเข้ามาอยู่ตั้งนานนะครับ ไม่ใช่เข้ามาอยู่วันสองวันอะไรประมาณนี้ แต่เข้ามาอยู่นานได้ยินข่าวว่า อยู่นานเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันก็ใช่ที่นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะสั่ง เฉียบขาดเด็ดขาดรวดเร็วรุนแรง แล้วก็เห็นผลทันตานะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ให้วันเดียวจบเลย ไม่ได้มีวันที่สองวันเดียวให้จบครับ ถ้าเขาจะมีช็อตที่สองก็ว่ากันมาอีกทีหนึ่งครับ แต่ช็อตแรกก็ให้จบเลยภายในวันเดียวถ้าเป็นผมนะ เกี่ยวกับพวกกองกำลังว้าแดงเนี่ยนะฮะ แต่นี่นะครับผู้นำไทยผมก็อ่านผู้นำไทยไม่ออกเหมือนกันว่า เขาจะใช้ วิธีการเจรจานะครับโดยการนำการทูต นำการทหารก่อน ซึ่ง บุคคลสำคัญของว้าแดงก็ได้มาประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่ผมทราบข่าวมาจำนวน6คนนะครับ แล้วก็พอได้ข้อมูลจากฝ่ายไทยแล้วก็ จะเอาข้อมูลนี้ไปให้กับนายใหญ่ที่เมืองปายนะครับ อันนั้นแน่นอนครับก็ต้องนำข้อมูลไปปรึกษาหารือกัน แต่พี่ใหญ่จริงๆของว้าแดงก็คือจีนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ว้าแดงต้องสื่อสารให้ทางจีนแผ่นดินใหญ่รับทราบหรือจีนแดงรับทราบ มันมีเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้ ถ้าถามผมว่า ว้าแดงจะถอยไหม ผมว่าจีนไม่เอาด้วยกับว้าแดงนะ เพราะจีนมีเป้าหมายใหญ่กว่านั้นอีกสำหรับกองกำลังว้าแดงนะ มีเป้าหมายที่ใหญ่มากกว่านั้นอีก ที่จีนเลี้ยงกองกำลังว้าแดงไว้ไม่ใช่ให้ ว้าพวกว้าแดงเนี่ย กำเริบเสบสาร กำเริบเสบสาร เขาเรียกว่าทะเยอทะยานนะครับนะ เบ่งกล้าม อวดศักดากับไทยนะครับจีนไม่ต้องการจะให้ว้าแดงทำแบบนั้นกับไทยนะครับ แต่ว้าแดงผมคิดว่าว้าแดง หางกาเองครับหางการเองว้าแดงนะครับ ผมคิดว่าจีนน่าจะสั่งให้ ว้าแดงถอยนะครับ ถ้าเกิดว่าจีนไม่เอาด้วยนี่ผมคิดว่าว้าแดงน่าจะถอยนะครับ เพราะประเมินกำลังดูแล้วว่า ว้าแดงต้องสูญเสียอย่างหนักแน่นอนถ้าเกิดรบกันมานะครับ ถ้าพี่ใหญ่ของเขาไม่เอาด้วยนะครับว้าแดงต้องเกิดการสูญเสียอย่างมโหฬารเลยพูดง่ายๆกันนะอย่างที่ไม่เคยสูญเสียมาก่อนเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของกองลังกองทัพว้าแดงนะครับถ้ารบกันครั้งนี้นะครับ ว้าแดงจะเสียใจนะครับ ที่จริงจีนเลี้ยงว้าแดงไว้เพื่อ ปฏิบัติการใหญ่มากกว่านั้นนะครับ อาจจะเลี้ยงไว้สำหรับต่อ รองกับกองกำลังทัพไทยเป็นบางครั้งบางคราวนะครับอาจจะเลี้ยงว้าแดงเนี่ย ไว้สำหรับต่อรองกับ กองทัพไทยเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แต่จะไม่ทั้งหมดนะครับจะมียกเว้นนะครับเพราะว่า จีนกับไทยเนี่ย ก็เหมือนเสมือนพี่น้องกันนะครับจีนก็คงจะไม่ทำอะไรที่มัน ทำให้ไทยไม่สบายใจนะครับผมมองอย่างนั้นนะครับ มองแบบเราอาศัยแบบพี่เมืองพี่เมืองน้องพูดง่ายว่าเพราะว่าเราอยู่เอเชียด้วยกันนะครับ ถึงจะต่างลัทธิต่าง วิธีการปกครองอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหานะครับ จีนก็คงจะถนอมน้ำใจไทยไว้บ้างนะครับผมว่าจีนจะต้องให้ว้าแดงถอยหรือทำเป็นไม่รู้ เอาหูนาเอาตาไปไล่ประมาณนั้นนะจีนจะทำลักษณะนั้นนะผมว่านะ หรืออาจจะใช้คำว่าอย่าไปแย้มกับกองทัพไทยให้ถอยออกมาอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าจีนยังสั่งให้ว้าแดงยังถอยออกแล้วว้าแดงยังไม่ถอยว้าแดงยังมีความละโมบโลภมากอยู่นั้น ก็เป็นเรื่องที่กองทัพไทยจะจัดการในเฉียบขาดเด็ดขาดและรุนแรงรวดเร็วนะครับ ทำให้ว้าแดงเห็นว่าศักยภาพของกองทัพไทยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไอ้กบอยู่ในกะลาเนี่ย ยังไม่เห็นดวงจันทร์ไม่เห็นดวงอาทิตย์ไม่เห็นพระจันทร์ต่างๆไม่เห็นดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า ทำเบ่งนะทำมาเบ่งฮะทำเป็น เอายางขาวๆออกมาไอ้คกคางคกอยู่ในกะลาไม่ใช่กบนะครับคางคกอยู่ในกะลานะครับ จะเป็นคางคกจะเป็นอึ่งอ่างก็แล้วแต่นะครับจะเป็นหิ่งห้อยก็แล้วแต่พวกนี้อยู่ในกะลานะครับ ถ้าเจอกะลาเปิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กโรงเรียนจีนนะครับผมจะบอกให้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้จีนจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว และจีนก็จะเตือนว้าแดงไปว่า ผมเลี้ยงคุณไว้ ไม่ให้คุณเติบโตแค่นี้ แต่ผมจะเลี้ยงคุณไว้ให้เติบโตมากกว่านี้ มันมีนัยยะสำคัญอยู่ครับ สังเกตดูคำพูดของผมให้ดีๆนะครับจีนจะเลี้ยงกองกำลังว้าเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นมือเป็นเท้าเป็นตีนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ งั้นจีนไม่ขายอาวุธให้ว้าแดงเยอะถึงขนาดนี้ นะ จีนมีเป้าหมายอยู่แล้วครับนะ แต่ใช่ว่า พม่าไม่รู้นะครับ พม่ารู้ดีรู้ดีด้วยซ้ำไป พม่าถึงพยายามติดต่อกับรัสเซียครับ เพื่อให้รัสเซียมาคานอำนาจกับจีนคือคอมมิวนิสต์ต่อคอมมิวนิสต์ให้คานอำนาจกันนะครับ ก็ต้องอย่าลืมว่า ในเมียนมาในประเทศพม่าเนี่ย อาวุธที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็คืออาวุธของรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตเดิมนั่นเองนะครับนะ มูลค่าการซื้อขายด้านอาวุธนี่ก็ พอสมควรครับนะ ดังนั้น พม่านี่ก็อาศัยรัสเซียเพื่อ คานอำนาจหรือต่อรองอะไรเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่เป้าหมายที่จีนตั้งไว้ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ จีนก็รอได้นะครับจีนก็รอได้ และว้าแดงก็รอได้นะครับ ผมบอกแล้วว่าพม่าไม่ใช่ไม่รู้แต่ไม่สามารถที่จะสกัดกั้น ว้าแดงให้ซื้ออาวุธได้นะครับ นี่คือหอกข้างแคร่ของพม่านะครับ อย่าว่าแต่ว้าแดงนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็เป็นหอกข้างแคร่ ของพม่านะครับแต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ยังอ่อนแออยู่ ผู้นำยังอ่อนแอครับ ประชาชนยังอ่อนแอครับ แค่อยากจะตั้งรัฐ เป็นอิสระก็ยังตั้งไม่ได้เลยเพราะผู้นำอ่อนแอนะครับผู้นำอ่อนแอ และพม่าก็ยังกดอยู่ นะครับอย่าลืมว่าพม่าปกครองประเทศมา ปกครองชาวพม่าเนี่ยชาวเมียนมาเนี่ยปกครองประเทศพม่ามานานไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้ว จริงๆพม่าเป็นชน กลุ่มหนึ่งเหมือนชนชาติพันธุ์ทั้งหลายนะฮะแต่ว่าเป็นชนชาติที่มีมันสมอง ที่เฉียบแหลม เป็น พม่าที่มีปัญญาเฉียบแหลมมีมันสมอง ที่ดีครับ ก็เลยได้กุมอำนาจครองอำนาจมาตั้งไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วครับ แต่ไม่แน่อาจจะมีการผลัดเปลี่ยน อำนาจครับ ผมไม่ได้มองกลุ่มชาติพันธุ์อื่นที่จะสามารถจะทำได้ครับผมมองกลุ่มชาติพันธุ์ชาติเดียวก็คือว้าแดง ที่สามารถจะล้มพม่าได้ เพราะว้าแดงมีความคิดลึกๆอยู่ในใจอยู่แล้วว่ารุ่นต่อรุ่นอยู่แล้วว่า เมื่อไหร่ที่เขาเติบโต เมื่อไหร่ที่เขาแข็งแกร่ง เมื่อนั้น ในเมื่อรัฐเขาไม่สามารถที่จะตั้งประเทศได้ครับ ไม่สามารถที่จะตั้งประเทศได้ ความหวังอันสูงสุดของว้าแดงก็คือผู้นำว้าแดงก็คือชุมชนว้าแดงก็คือ การเข้ามามีบทบาทในการปกครองประเทศพม่า การเป็นผู้นำประเทศพม่า อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่าว้าแดง สามารถที่จะกุมอำนาจได้ และตั้งตัวเองเป็นรัฐบาลขึ้นมาเป็นผู้นำแทน รัฐบาลทหารพม่า ซึ่งจะเป็นความ อัปยศอดสูเป็นอย่างมากถ้าเกิดพม่าปล่อยให้ว้าแดงทำอย่างนั้น ครับ ว้าแดงต้องหาวิธีจัดการกับ พม่าครับพม่าต้องหาวิธีจัดการกับว้าแดงให้ได้เพื่อสกัดกั้นการเจริญเติบโตกำลังทางทหารของว้าแดงให้ได้ ไม่ใช่พม่าไม่รู้นะครับพม่ารู้ดีด้วยซ้ำไป แต่ว่า มันติดที่จีนเท่านั้นเองนะติดที่จีนทำอะไรก็ติดจีนไปหมดนะครับสำหรับ กลุ่มกำลัง ว้าแดงเนี่ยอีกอย่างชายแดนของว้าเหนือเนี่ยมันติดชายแดนจีนการจะส่งอะไรอะไรให้กันเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องลำบากเลยเมื่อสองฝ่ายสมรู้ร่วมคิดทุกอย่างจบโอเค happy ทั้งสองฝ่ายนะครับนี่ไม่ใช่พม่าไม่รู้ไม่ใช่พม่าไม่กลัวนะครับ พม่าไม่เคยกลัวกองกำลังอย่างอื่นเลยชาติพันธุ์อย่างอื่นพม่ากลัวว้าแดงอย่างเดียวครับ กลัวว่าว้าแดงจะขึ้นมามีอำนาจ แล้วขึ้นมาปกครองประเทศ แล้วพม่าก็จะตกลงไป คุณคิดดูปกครองประเทศมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีนะครับคนชาวพม่า กลับมาถูกชนกลุ่มเล็กๆน้อยๆที่เติบโตในพม่าเนี่ย มาชิงอำนาจไป จะหวานอมขมกลืนขนาดไหนผมไม่ได้ให้พวกคุณทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ซึ่งเรื่องจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยนะ มันจะเป็นในลักษณะนั้นเป็นลักษณะที่ว่าเมื่อพม่าเมื่อว้าแดงเข้ามายึดอำนาจ ปกครองประเทศพม่าซะเองเนี่ย ต่อไป มันจะเป็นยังไงครับ เมื่อว้าแดงขึ้นมาปกครองประเทศพม่าปุ๊บ มันจะมีปัญหาเรื่องของชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ เพราะว่าแล้วชายแดนไทยกับพม่าเนี่ยมัน รู้สึกว่าความยาวจะเกือบ 3,000 กิโลเมตรนะครับนะ ประมาณ 2,600 หรือ 2,700 เท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับนะผมก็ลืมแล้ว แต่การแบ่งเขตระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย มีน้อยมากครับรู้สึกว่าจะได้ประมาณสัก500-600 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่แล้วครับ นะ อีก 70% หรือ 80% เนี่ย ยังไม่ได้แบ่งดินแดนกัน สมมุติว่านะว้าแดงขึ้นมาปกครองประเทศพม่า ว้าแดงก็จะเอาปัญหาเนี่ยเรื่องเขตแดนเรื่องที่ดินเนี่ย มารบกับไทยครับ ถึงจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทั้งสองฝ่าย ผมว่าก็ยังรบกันอยู่ดีกับว้าแดงตัวรบผมก็เคยพูดกับในคลิปของท่านผู้การแล้ว คนที่จะรบกับไทยจริงๆครับ ไม่ใช่ลาวไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่เวียดนาม ไม่ใช่ มาเลเซียหรือสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย แต่จะเป็นพม่าครับ ตัวจริงเสียงจริงด้วยที่เราในอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะมันมีปัญหากันเรื่องดินแดนกันมาแต่ช่วงนี้ ภายในพม่ายังไม่สงบครับคือในพม่าไม่เคยสงบเลยครับนะ มาช่วงเวลาเนี้ยกลุ่มชาติพันธุ์ก็รวมหัวรวมตัวกัน ต่อสู้กับทหารรัฐบาลพม่าอยู่นะครับ มีกลุ่มเดียวที่ อาจจะมีอีกกลุ่มอื่นก็ได้แต่ที่แน่ๆคือมีกลุ่มว้าแดงกลุ่มเดียวที่ไม่เข้าไปช่วยกลุ่มชาติพันธุ์ ทำไมถึงก็ไม่เข้าไปช่วย เขาคุยกับจีนแล้วนะครับผมว่านะ ผู้นำว้าแดงคุยกับจีนแล้วแล้วก็จีนก็สั่งมาว่าอย่าเข้าไปยุ่งปล่อยให้เป็นเรื่องของเมียนมาหรือว่ารัฐบาลทหารพม่าจัดการกับชนชาติพันธุ์กลุ่มนี้เองนะครับ ทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าจริงๆแล้ว ว้าแดงเป็นลูกน้องของพม่าด้วยซ้ำไป แต่ว่าว้าแดงและจีนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง ในพม่า ก็เลยต้องปล่อยให้ พม่ารบอย่างเดียวดายนะครับเพื่อจะทำให้รัฐบาลทหารพม่าอ่อนแอลงกำลังทหารอ่อนแอลงอ่อนแอลงเรื่อยๆโดยกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย รวมหัวกันกินโต๊ะพม่าเมื่อพม่าอ่อนลงเมื่อไหร่อ่อนลงเมื่อไหร่ ฝ่ายจีนก็จะไปขอร้องรัสเซีย บอกขอนะเรื่องนี้ จากนั้นก็จะ หนุนให้กลุ่มว้าแดง ขึ้นยึดอำนาจ รัฐบาลทหารพม่า นี่เป็นความคิดของผมเองนะครับฉะนั้นผมจึงเตือน รัฐบาลทหารพม่า ก็ต้องระวังนะครับระวังกลุ่มว้าแดงให้ดีๆนะครับระวังกลุ่มว้าแดงให้ดีๆว้าแดงจะเป็นหอกข้างแคร่ จะเป็นมรสุมจะเป็นก้าง ชิ้นใหญ่ ที่พม่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแน่นอน และสักวันหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในพม่าก็จะเกิดขึ้น โดยกลุ่มกองกำลังเล็กๆนี่แหละครับ ที่โตวันโตคืน แต่ก็มีพี่ใหญ่สนับสนุน เพราะก็ต้องเข้าใจอยู่ว่านะครับว้าแดงเนี่ยเป็นลูกน้องของจีน เมื่อจีนสนับสนุนให้ว้าแดงยึดอำนาจปุ๊บยึดรัฐบาลทหารพม่าว้าแดงขึ้นมาปกครองประเทศพม่าว้าแดงทีนี้พม่าก็จีนก็จะสั่งหัวขวาหันซ้ายหันได้เลยแบบสั่งอะไรได้หมดเลย เพราะว่า ผู้นำรัฐบาลของพม่าก็คือว้าแดง ก็จะสั่งการได้หมด เพราะว่าคุณต้องเข้าใจมุมมองของจีนนะครับ จีนเขายึดค่อยๆยึดค่อยๆยึดค่อยๆยึดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตดูสิครับทำไมถึงยึดไว้เพื่อเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการต่อกรกับสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นคือแผนที่จีนคาดหวังไว้เมื่อไหร่ที่รัฐบาลพม่าเพียงพำเสียหลักเมื่อไหร่นั่นเนี่ยครับว้าแดงขึ้นมากุมอำนาจแทนแล้วก็ คนที่จะถือบังเหียนของว้าแดงก็คือจีนนั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อให้พวกท่านระแวงสงสัยซึ่งกันและกันนะฮะจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับย้อนกลับมาเรื่องการรบนิดหนึ่งวันที่18ที่จะถึงนี้ ถามว่าว้าแดงถอยไหมก็มีอยู่สองอย่างครับ ถอยก็ไม่ถอยแค่นั้นเองครับ ถ้าถอยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องรบกันนะครับก็ไม่มีการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ใช้คำว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าว้าแดงถอนกำลังออกไปโดยดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าว้าแดงยังขัดขืนอยู่ ไม่ยอมถอยออกไปง่ายๆ ในเขตที่เขากำหนดไว้เส้นตายที่เขากำหนดไว้ที่รัฐบาลไทยหรือว่ากองทัพไทยกำหนดไว้เนี่ย ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่กองทัพไทยต้องแสดงสัญญานุภาพให้ทหารว้าแดงรู้ แสดงให้เขารู้ว่ากองทัพไทยไม่ใช่ว่าไอ้พวกกองกำลังกระจอกงอกง่อยนี่จะมาแต่ต้องได้ง่ายๆนะครับสั่งสอนให้มันรู้ว่าไอ้พวกกบในกะลาเนี่ย มันจะได้เข็ดหลาบมันจะได้จดจำนะครับ ถ้าเกิดวันเส้นตายกำหนดมาถึงเนี่ยครับผู้นำไทยก็ต้องเด็ดขาดแล้วครับนะครับ โดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมนะครับท่านต้องเด็ดขาดแล้วนะครับ เพื่อเป็นศักดิ์ศรีเพื่อเป็นหน้าตาของคนไทยทั้งประเทศ และมันเป็นอธิปไตยเป็นแผ่นดินของไทยด้วยนะครับผมคิดว่าพี่ใหญ่จีนแดงเนี่ยจีนแดงท่านไม่เข้ามายุ่งหรอกนะโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะประธานาธิบดีของจีนท่านมีความสัมพันธ์กับ รัฐบาลไทยเป็นอย่างดีมากเลยนะครับ และอีกอย่างการค้าขายระหว่างไทยกับจีนก็มีมากมายมหาศาลคือเทียบเอากองกำลังของว้าแดงมาเทียบไม่ติดเลยนะครับ ความสัมพันธ์เรามีมานาน ผมคิดว่าจีนจะวางเฉย นะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าว้าแดงมันจะถอนไหมแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่ถอนก็ต้องใช้ มาตรการที่เด็ดขาด รุนแรงรวดเร็ว และเห็นผลในทันทีนะครับ ก็ฝาก ผู้นำรัฐบาลด้วยฝากรัฐมนตรีกลาโหมฝาก กองทัพไทยไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องนี้มันหมายถึงอธิปไตย หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หมายถึงศักดิ์ศรีของคนไทยนะครับ
ครับผมก็นี่แหละฮะก็เป็นมุมมองนะครับ เป็นการวิเคราะห์กลุ่มว้าแดงนะครับ ของบัณฑิตคำสีเมืองนะครับ ซึ่งพี่บัณฑิตคำสีเมืองนะครับ พี่เขาก็เคยเป็นนักรบทหารพรานนะครับ ของค่ายปักธงชัยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าแกก็มีความรู้ทางด้านนี้เนาะมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ มีฝีมือในการรบนะครับ มีความคิดที่จะวิเคราะห์อ่านเกมได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ยอมรับนะครับ ผมว่าผมเองก็ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ จากที่ฟังมานะครับ ทุกคนก็วิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันได้นะครับ ซึ่งมีหลายอย่างนะครับ ที่ผมเองก็รู้สึก เห็นด้วยนะครับ กับพี่บัณฑิตคำสีเมืองนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ พี่เขาพูดไว้ก่อนวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ